สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น
ข่าวล่าสุดงานนี้โดนทั้งยวงซวยเพราะบิ๊กป้อม นักเคลื่อนไหวทางการเมือง ยื่นกกต.ชงยุบพลังประชารัฐเศรษฐกิจไทย บิ๊กป้อมส่อครอบงำพรรค ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.นายเอกชัยหงส์กังวาน นักเคลื่อนไหวทางการเมือง ได้เดินทางมายื่นหนังสือขอให้กกต.ส่งศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณา ยุบพรรคพลังประชารัฐ และพรรคเศรษฐกิจไทย นายเอกชัยได้กล่าวว่า เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐสั่งการให้มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ โดยที่ประชุมมีมติให้ขับสสของพรรคจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนออกจากพรรคในวันนั้น ต่อมานายสมศักดิ์พันธ์เกษม อดีตสสพลังประชารัฐ ซึ่งถูกขับออกจากพรรค ยื่นหนังสือต่อพรรคเพื่อขอให้ทบทวนมติการขับตนเองออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ หนังสือนี้หน้าเจ็ดระบุ เมื่อหัวหน้าพรรคเข้ามาในห้องประชุม ได้แจ้งว่าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าจะออกจากพรรค โดยจะมีการย้ายไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทย และจะให้พลเอกวิทย์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา เป็นหัวหน้าพรรค ให้นายอภิชัยเตชะอุบล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อ พรรคประชาธิปัตย์ เป็นเลขาธิการพรรค และให้พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ เป็นที่ปรึกษาพรรค โดยจะให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ ที่เป็นกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสที่รวมตัวกันอยู่ในห้องประชุมนั้นย้ายไปสังกัดพรรคเศรษฐกิจไทย พร้อมกับร้อยเอกธรรมนัสด้วย โดยมีเจ้าหน้าที่นำใบสมัครสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทย มาให้นายสมศักดิ์และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐที่อยู่ในห้องประชุมลงชื่อ นายเอกชัยได้กล่าวอีกว่าสื่อมวลชนยังนำเสนอคำให้สัมภาษณ์ของพลเอกประวิตรกรณีการทบทวนมติการขับ ยี่สิบเอ็ด สส ออกจากพรรคพลังประชารัฐเพื่อย้ายไปสังกัดพรรคเศรษฐกิจไทยอีกว่า ไม่เห็นจะต้องรับมือเลย ก็พรรคผมทั้งนั้น ทั้งนี้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบแปด กำหนดห้ามมิให้พรรคการเมือง ยินยอม หรือกระทำการอันใด อันทำให้บุคคลอื่น ซึ่งมิใช่สมาชิก กระทำการ อันเป็นการควบคุม ครอบงำ หรือชี้นำ กิจกรรมของพรรคการเมืองในลักษณะที่ทำให้พรรคการเมืองหรือสมาชิกขาดความอิสระ ไม่ว่าโดยทางตรงหรือโดยทางอ้อม ปัจจุบันนายประสงค์วรารัตนกุล หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย ลาออกจากพรรค มีผลให้นางรัชนี ศิวเวช รองหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย ขึ้นทำหน้าที่รักษาการหัวหน้าพรรคแทน โดยนายเมธาวีเนตรสวัย ยังคงดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทย พรรคเศรษฐกิจไทยยังไม่มีวาระการประชุมเพื่อแต่งตั้งหัวหน้าพรรคคนใหม่ แต่พลเอกประวิตรซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเศรษฐกิจไทย สั่งการให้พลเอกวิทย์ นายพิชัยและพลตำรวจเอกพัชรวาทเข้ารับตำแหน่งในคณะกรรมการบริหารพรรคเศรษฐกิจไทย จึงถือเป็นการครอบงำพรรคนี้ อันถือเป็นความผิดตามพรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง ด้วยเหตุนี้จึงขอให้กกต.ดำเนินการเสนอคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้ยุบพรรคพลังประชารัฐและพรรคเศรษฐกิจไทย และตัดสิทธิทางการเมือง กรรมการบริหารของสองพรรคนี้ นายเอกชัยกล่าว งานนี้ยุ่งละสิ ได้กลิ่นรัฐประหารผู้มีอำนาจ ยอมหัก ไม่ยอมงอ ประเทศพังแน่ เหน็บแรงอย่าคิดล้มกระดาน คนขี่อูฐยังคิดเป็น แต่คนขี่ควายคิดไม่เป็น เอาสมองควายมาใส่หรือเปล่า โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่รัฐสภา นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสน่านพรรคเพื่อไทย และผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ได้กล่าวถึงผลกระทบ กรณีที่ ยี่สิบเอ็ด สส กลุ่มร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ถูกขับออกจากพรรคพลังประชารัฐว่า รัฐสภาของเราเป็นระบบเสียงข้างมาก การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ทำให้สัดส่วนของเสียงข้างมาก แปรปรวนมาก สส ยี่สิบเอ็ด คน กลายเป็นตัวแปรในการทำหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติ มีผลต่อองค์ประชุม ขณะนี้มี สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ของเสียงทั้งหมดในสภาเกินกึ่งหนึ่งคือ สองร้อยสามสิบแปด เสียงดังนั้น ยี่สิบเอ็ด เสียงแปรปรวนไปด้านใดด้านหนึ่งจะทำให้เกิดปัญหาแน่ ถ้าฝ่ายที่แยกตัวออกมาไม่ทำหน้าที่ให้ฝ่ายเสียงข้างมากที่มีอยู่ ฝ่ายเสียงข้างมากทำงานไม่ได้แน่นอน เพราะจะเอาเสียงของฝ่ายค้านไปเป็นองค์ประชุม ฝ่ายค้านจะไม่ยอม เพราะต้องเป็นเสียงข้างมากที่แท้จริง ไม่เช่นนั้นจะขัดกับรัฐธรรมนูญที่ปกครองด้วยเสียงข้างมาก เคารพเสียงข้างน้อย ดังนั้นฝ่ายค้านประกาศไว้อย่างชัดเจนว่า ในฐานะเสียงข้างน้อยจะไม่เป็นองค์ประชุมให้รัฐบาล แล้วแต่ฝ่ายเสียงข้างมากจะพิจารณาทำหน้าที่อย่างไร ถ้าเห็นแก่ประเทศชาติ กฎหมายสำคัญสำคัญที่จะเข้าสู่การพิจารณาของสภา ก็ควรจะพิจารณาให้ถี่ถ้วน ถ้าเสียงข้างมากพร้อม ฝ่ายค้านก็พร้อมร่วมทำหน้าที่ นายแพทย์ชลน่านกล่าว ส่วนกรณีที่กฎหมายไม่ผ่านสภา ฝ่ายค้านจะเรียกร้องความรับผิดชอบจากรัฐบาลหรือไม่นั้น นายแพทย์ชลน่านได้กล่าวว่า ด้วยสามัญสำนึกไม่ควรจะเรียกร้องเลย เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมีข้อมูล ข้อเท็จจริง และข้อกฎหมาย แม้กฎหมายไม่ผ่านสภา แม้ไม่เป็นกฎหมายการเงินที่สำคัญ ก็เท่ากับว่าไม่มีความพร้อมในการบริหาร ควรแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชน มีสองเรื่องที่อยากให้ทำ หนึ่ง นายกรัฐมนตรีลาออก เปลี่ยนคณะรัฐมนตรี สอง ยุบสภา เราพร้อม ถ้านายกจะยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชนไปตัดสิน สาม ไม่ควรใช้วิธีการยึดอำนาจรัฐประหาร เพราะมีกลิ่นออกมาว่าจะมีการใช้วิธีนี้ จึงขอคัดค้าน ขอเรียกร้องไปถึงผู้มีอำนาจ อย่าได้คิดวิธีการนี้ เราไม่มีอำนาจไปยับยั้งหรอกครับ แต่ประเทศชาติจะล่มจมและเสียหายมาก คือสิ่งที่จะทำบาปให้กับประเทศ อย่าคิดทำ และประชาชนเจ็บช้ำมามาก การลุกฮือ การต่อต้านเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ถ้ามีการยึดอำนาจเมื่อไหร่ สภาวะที่แย่อยู่ในขณะนี้จะแย่กว่าเดิม อย่าคิดว่าเมื่อยึดอำนาจแล้วจะกลับมาบริหารประเทศที่ผุพังอย่างนี้ได้ จะเอาเงินที่ไหนมาบริหารรัฐบาลถังแตก ไม่มีเงินเงินเฟ้อ ปนฝืด เพราะรัฐบาลไม่สามารถจัดเก็บภาษีได้เลย ยึดอำนาจมา คุณจะเอาเงินที่ไหนไปบริหารประเทศ ทุกอย่างจะย่ำแย่ ไม่มีทางแก้ไขได้ นายแพทย์ชลน่านกล่าว นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าความเสียหายต่อประเทศจะใหญ่หลวง ประชาชนจะขาดความเชื่อมั่น อาจมีการลุกฮือต่อต้าน เกิดจลาจลในประเทศ ต่างประเทศไม่ยอมรับ ใครจะคบค้าสมาคมกับประเทศไทย การเดินทางไปซาอุดิอาระเบีย โชว์ไว้เป็นผลงาน แต่นั่นคือเขาต้องการเปิดประเทศเขา เพราะเขาปิดประเทศอย่างนี้เขาไปไม่ได้ ขนาดคนขี่อูฐยังคิดเป็น แต่คนขี่ควายคิดไม่เป็น ไม่รู้เอาสมองควายมาใส่ไว้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้น อย่าได้ริทำ นายแพทย์ชลน่านกล่าว ผู้สื่อข่าวถามว่าปัจจัยอะไรที่จะนำไปสู่การรัฐประหารอีก นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า เป็นการสืบทอดอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด วิธีการอื่นใช้ไม่ได้ ยุบสภาเขาก็ไม่กล้ากลับมา ไม่กล้ายุบ เพราะเลือกตั้งแล้วประชาชนตัดสิน จะเปลี่ยนรัฐมนตรี ปรับคณะรัฐมนตรีเองก็อายไม่กล้า ประเภทยอมหักไม่ยอมงอ ตัวเองตายประเทศชาติตาย เขาทำอย่างนั้น โอกาสที่จะประนีประนอม เป็นวิธีการที่ยากมาก ส่วนมูลเหตุที่เขาใช้เป็นข้ออ้างมันง่ายในประเทศนี้ เขาสามารถบริหารจัดการสถานการณ์ให้เกิดขึ้นได้ตลอด มันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ถ้าเขาจะยึดอำนาจ เขาทำได้หมด แต่อย่าทำวิธีนี้ คืนอำนาจให้ประชาชนดีที่สุด เขาจะได้ตัดสินอนาคตเขาได้ เราประกาศว่าเป็นประเทศประชาธิปไตย อย่าเป็นแต่เปลือก ต้องเป็นจริง อย่าคิดว่ามีอำนาจแล้วทำให้บ้านเมืองดีได้ ประชาชนเขามีอำนาจที่แท้จริง เขาจะทำบ้านเมืองดีได้ด้วยตัวเขาเอง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ กรุงเทพธุรกิจ และประชาชาติธุรกิจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี